เป็นสสมา2 ปี ดิฉันยืนยันว่ามันป้องกันได้ และดิฉันก็เชื่อว่าประชาชนในประเทศนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นอนุรักษ์นิยมหรือว่าท่านเป็นเสรีนิยมไม่มีใครที่ชอบค่ะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันทุกท่านรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายและถ่วงความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยและมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับให้เกิดขึ้นได้ในประเทศนี้แต่ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาค่ะดิฉันก็ถูกเสี่ยมสอนอะไรหลายๆอย่างหนึ่งในนั้นก็คือโตไปไม่โกงสอนกันมาตั้งแต่ดิฉันเด็กๆนะคะแต่ปรากฏว่าพอดิฉันโตมาถึงได้รู้ว่าไอ้พวกที่พยายามจะเสี่ยมสอนปลูกฝังเด็กๆนั่นแหละโกงกันชิบหายคอร์รัปชันกันทุกระดับตั้งแต่ของใหญ่ๆอย่างตึกอาคารถนนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรไปจนถึงค่าอาหารกลางวันและนมโรงเรียน ถามว่า ประเทศไทยเราวันหนึ่งเนี่ยจะจัดการปัญหาทุจริตคอร์รัปชันได้จริงๆไหม คำตอบคือทำได้ค่ะ แต่มันต้องเป็นรัฐบาลที่มีเจตจำนงที่มาทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนจริงๆสิ่งที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้มันไม่ได้วิเศษวิโสหรือมินิสมาหลาอะไรเลยมันไม่ได้ไกลเกินสมองของรัฐมนตรีทั้งหมดที่นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้จะคิดได้ แต่ถามว่า นะคะ พวกเขารู้ทุกอย่างทำไมพวกเขาไม่จัดการ ก็เพราะว่าถ้าจัดการแล้วนะคะ จะกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้อย่างไรจะหาประโยชน์เข้าพวกพ้องตัวเองได้อย่างไร วันนี้ค่ะคนที่ดิฉันอยากสื่อสารมากที่สุดก็เลยเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านดิฉันกล้าพูดว่า ถ้าพวกเราพรรคประชาชนมีอำนาจ พวกเราทำได้ค่ะ พวกเราจะสร้างระบบงบประมาณที่ทำให้ภาษีทุกบาททุกสตางค์ของท่านถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าถูกใช้ไปเพื่อพัฒนาทุกชีวิตในประเทศนี้ให้มีโอกาสได้เข้าถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเอง